โอ้โหสถานที่นี้ไม่ได้กลับมานานฉลามโอ
เออ้ เออ เออทะเล
โอ้สุดยอดสถานที่นี้คิดถึงจังเลย
เฮ้ยจะต่อขึ้นไปโดดจากที่สูง
โอ้ย
คือเออ
โดดแบบอลังการซะด้วย
เฮ้ยแก
<laughs> นายนี่มันตลกลงทุนจริงๆพวกเราเกิบ
หลาม
เฮ้ยอย่ามาแย่งซีนดิเอ้ย วันนี้เราจะมาล่องเรือสตีฟนะฮะซึ่งเป็นตัวละครใน Minecraft ใช่ไหม
ใช่
จะบอกว่าการสร้างเรือนี้ก็เป็นการสร้างที่ง่ายมากทุกคนเพราะมันเป็นเหลี่ยมๆไงมันไม่ได้ยากอะไรเลย
เหลี่ยมทุกอย่างเลยตอนเนี้ย
ใช่แล้วทุกคนคิดว่าเรือนี้จะรอดไหมทุกคนตอบผมหน่อย เอาเงียบทำไมอะเอาตอบดีทุกคนผมรับฟังอยู่ฉลามทำไมคนดูเขาไม่คุยกับฉันเลยอะเขาไม่ตอบฉันเลยฉันไม่ได้ยินเสียงคนดูเลยเนี่ย
เออนั่นดิทำไมอ่ะทำไมคนดูไม่ตอบอ่ะฮะไม่เข้าใจว่ะเออ
ไม่เป็นไรคนดูไม่ตอบก็ไม่เป็นไร เสียใจว่ะ
มาโดดน้ำตายอีกรอบหนึ่ง
คนดูไม่ยอมตอบโดดน้ำเลยนี่
<chuckles> เออมา เออ
และนี่ก็คือเรือสตีฟทุกคนวู้
โอ้
เป็นไงทุกคนความเหมือนนะฮะ 100% ทุกคนให้กี่เปอร์เซ็นต์
เอ้ยทุกคนบอกเหมือน100%เลยไม่ได้ต่างกับตัวจริงเลย
เอ้ยผมบอกให้ว่าความเหมือนอาจจะประมาณสัก 95% แต่ความเหลี่ยมนี่คือใช่เลย <laughs> ความเหลี่ยมนี่คือเหมือนเป๊ะ
พวกเราพยายามทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ววะเนี่ย
ใช่แล้วทุกคนดูหน้าตาสิโอ้โห เอาล่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูดีกว่าว่าสตีฟเนี่ยจะสามารถพาเราไปเอาสมบัติได้หรือเปล่าทุกคน
สตีฟจะเจอสมบัติหรือเปล่าหรือว่าจะตายก่อนจะถึงหีบกันแน่ <chuckles>
ถ้าทุกคนคิดว่ารอดกดไลค์ถ้าคิดว่าไม่รอดก็กดไลค์นะครับทุกคนเพราะผมจะเอาไลค์นะครับเอาเป็นว่าเราไม่ต้องเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวพามาดูด้านในก่อนละกันก่อนจะล่องเรือนี่คือด้านในนะฮะไม่ได้มีอะไรมาก
ใช่ก็มีระเบิดที่ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรในเรือ <chuckles>
และที่สำคัญคือเรือนี้มีความสามารถพิเศษนะฉลามเราสามารถที่จะป้องกันเราได้ใช่ไหมฉลามเปิดโชว์หน่อยฉลาม
นี่เอาเลยเอ้ยเปิดพลังงานโล่
นี
อืม่
อันนี้คือเป็นเทคโนโลยีการป้องกันเรานะครับทุกคนเอาไว้ป้องกันเวลาแบบเหลือแต่หัวอย่างเงี้ยโอเคฉลามเรามานั่งแท่นบัลลังก์ได้เลยนี่นั่งนี้พร้อมที่จะผจญภัยหรือยังฉลาม
พร้อมแล้ว
งั้นก็ลุยกันเลย
ไปกันเลย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้สตีฟโคลงเคลงนิดนึงในช่วงแรก
<chuckles> สตีฟไม่ค่อยมั่นคงเลยอ่ะ <chuckles>
ใช่ เอ้ยแต่ถ้าทำเป็นสตีฟถือดาบนี่ก็เท่ไปอีกแบบนะ
เออโอ้ยแต่ถือดาบไปข้างหน้าอะไรแบบเนี้ย
แต่เราไม่ได้ทำทุกคนเพราะว่าทำแค่สตีฟแค่นี้ก็บล็อกจะไม่พออยู่แล้ว
<chuckles> นี่ขนาดมีบล็อก3,000กว่าๆนั่นเนี่ยยังไม่พอเลย
โอ้ยฉันไปเห็นคนอื่นเขามีบล็อกเป็นหลายแสนฉลาม
เออโหยเขานี่เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยนะเนี่ย
แต่รู้สึกว่าสตีฟเรานี่จะตัวสูงกว่าตรงด่านนะทุกคนมันอาจจะทำให้ตัวเราล้มได้นะ
ใช่เริ่มมาก็หัวทิ่มเลยอะไรแบบเนี้ย
ใช่เพราะว่าตัวที่มันยืนๆแบบนี้ส่วนมากก็จะล้มทุกคน
ส่วนใหญ่ยืนได้ไม่นาน <chuckles>
แต่ล้มนี่อย่าติดนะขอร้องอย่างหนึ่งคืออย่าติดอย่าติดเหมือนเอเลี่ยนนะ
เออ เฮ้ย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 นั่นเอ้ยอาจจะล้มเลยนะเนี่ยเฮ้ยอ้าวล้มเลย
เอาว่ะเอาว่ะ เออ
เออ
คือสะดุดแค่ขี้หินนี่ก็ล้มแล้วทุกคนเอาล่ะตอนนี้สตีฟกำลังนอนอยู่โอ้โห นอนสบายเลยนะ
นอนสบายสตีฟแบบนอนกรรเชียงอยู่ตอนเนี้ย
ด้านในปกติทุกคนยังปลอดภัยดี
ให้ลองเปิดโล่ไหมเจ้ากบฮะ
เฮ้ยมันเปิดได้นานไหมอะ
เออก็เหมือนจะไม่นะ
อ้าวแล้วนายจะรีบเปิดไปไหน
เท่ๆไงเออ
โอ้ยค่อยเท่ด่านสุดท้ายก็ได้ฉลามแล้วดูนี่เรามีทองเอาไว้กันด้วยนะดีเลยทองตรงเท้านี่สามารถกันเราได้ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านดอกไม้นะฉลามด่านนี้ก็จิ๊บจิ๊บด่านแรกๆคือไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องตื่นเต้นเท่าไหร่
เออฉันนี่กระโดดลงไปยืนอยู่บนไอ้นี่ยังได้เลยฮะเดินเดินบนประตูวาร์ปหรือว่าเดินบนหัวสตีฟเนี่ยเดินสบายเลย
นายพูดอะไรของนายวะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะช่วงนี้ฉันรู้สึกเบลอๆยังไงไม่รู้เจ้ากบสงสัยอยากกลับบ้าน
สงสัยนายไม่ได้ดื่มน้ำทะเล
<chuckles> ปกติฉันกินน้ำโค้ก <chuckles>
<laughs> โอ้ยอยู่ในทะเลกินโค้กด้วย
เออ
ด่านนี้นี่เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะทุกคนมันรู้สึกว่ามันแบบอึมครึมยังไงไม่รู้ด่านนี้อึดอัดไปหมด
เอ้ยแต่สตีฟน่าจะชอบขุดเหมืองนะเจ้ากบ
เออใช่นี่คือเหมืองของสตีฟจะเจอ creeper หรือเปล่า เข้าสู่ด่านต่อไปฉลามนั่นก็คือด่านนินจานะเรากำลังจะโดนที่ปาดาวกระจายใส่โอ้นี่มันปาใส่แล้วโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเปิดเกาะดีไหมเจ้ากบเผื่อมันปาโดนหัว
เออ เปิดก็ดีเปิดก็ดีโอ้ตอนนี้สตีฟเราโดนทิ่มแทงทุกคน
เฮ้ย อย่า
เปิดเกาะไว้นะฮะเดี๋ยวมันจะโดนส่วนหัวคือเราอยู่ส่วนหัวไงเราต้องป้องกันหัวเราไว้
ใช่เออป้องกันป้องกันป้องกันภัย
เฮ้ยดูดิดูมันปาใส่ <laughs> โอ้โห
<chuckles> เออ
โอ้ยโหดเกิน
เออ ปาเข้าคอสตีฟอย่างเดียวเลย
เออ
เออ
โอ้ยถ้าไม่มีเกาะนี่อันตรายเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ด่านนี้เจอเบสบอลโอ้โหเมื่อกี้เจอดาวกระจายอันนี้เจอเบสบอลช่วยตีไปที่อื่นได้ไหมฮะจะมาตีใส่หน้าฉันทำไม
โอ้ย เออนั่นดีโอ้ยทำร้ายร่างกายกันสุดๆเลยตีใส่หน้าหมดหล่อกันพอดี
เออนั่นดิดูสตีฟที่เราทำมาออกจะหน้าตาดูดี
แต่ก็ดูแข็งแรงดีนะไม่มีส่วนไหนหายเลยอะเจ้ากบ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะที่เราสร้างคือมันใช้เหล็ก 100% ไงต่อไปทุกคนด่านน้ำผึ้งนะฮะ ทำไมเคลื่อนตัวช้าจัง
เออเอออย่าขวางนะอย่าขวางสตีฟ
เอออย่าอยู่แนวขวางอย่าอยู่แนวขวางถ้าอยู่แนวขวางนี่คือติดเลยนะเฮ้ย
สตีฟอย่าขวาง เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยสตีฟขวางหูขวางตา <giggles>
เฮ้ยสตีฟอย่าอยู่แนวนี้แนวนี้มันจะทำให้นายติดได้ เอาล่ะทุกคนตอนนี้คือมันหันมาด้านหัวโอ้โห
โอ้โห
คือหันมาด้านหัวแบบนี้อันตรายมากเพราะเราอยู่ส่วนหัวไงทุกคน
ใช่เอ้ยเปิดโล่เปิดโล่
เออเปิดโล่ไว้เปิดโล่ไหมโล่เลยอันเดียวนะ
เฮ้ยโล่เหลืออันเดียวอ้าวหมดแล้ว
อ้าว เรียบร้อยทุกคน
เฮ้ยสตีฟผมเริ่มแหว่งแล้วเจ้ากบผมร่วง <chuckles>
เฮ้ยถ้าสตีฟหัวล้านตรงนี้น่าจะฮาน่าดูนะ
รู้สึกว่าสตีฟเรานี่สมบูรณ์กว่าตัวอื่นๆเลยอะเนี่ย
ใช่รู้สึกว่าสตีฟอยู่นานคงทนมากทุกคนเอ้ยหรือเป็นเพราะความเหลี่ยมเหลี่ยมมันชนสิ่งของมันเลยทำให้แบบว่าความคมอ่ะเออ
เออ <tsk>
คือเหลี่ยมมันมีความคมถูกปะล่ะมันชนสิ่งของมันเลยแบบสิ่งของอาจจะแบบทำอะไรเราไม่ได้อดทนนะสตีฟสู้ๆ
อดทนไว้
และด่านต่อไปนี่แหละทุกคนด่านปิดตายนะผมบอกเลย
ใช่โอ้ย
ตอนนี้หัวสตีฟแล้วนี่ <laughs> เริ่มแหว่ง
สตีฟหัวแหว่งแล้วเฮ้ยไม่จริง
หัวเริ่มขาดแล้วทุกคนและจุดหัวนี่คือเป็นจุดที่เราอยู่ด้วยนะอันตรายมาก
สตีฟบอกขอตัดผมหน่อยครับช่างเอาเป็นทรง skinhead เลย
ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งเท้าที่มาตรงนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยเนาะแต่นี่คือเป็นฝั่งหัวฝั่งที่เราอยู่นะ
เออบางทีพวกเราอาจจะมาจบที่ด่านนี้ก็ได้นะเนี่ย
ใช่ อาจจะเป็นไปได้สตีฟเนี่ยต้องสู้ๆนะแต่สภาพนี่คือแบบประมาณ 93% นะความสมบูรณ์
เออ
นายคิดว่าเราจะรอดไหมฉลาม
ฉันคิดว่ารอดแทบจะ100%เลยนะเจ้ากบ
โอ้โหความมั่นใจสุดยอดเลยนี่
มั่นใจเต็มล้านเลยตอนเนี้ย
เบยแต่ตอนนี้สตีฟหัวจะล้านแล้วนะ
ก็เต็มล้านเลย
แต่ฝั่งที่เราติดเก้าอี้นี่คืออยู่ฝั่งนี้ทุกคนน่าจะปลอดภัยอยู่นะถึงหัวจะขาดก็ไม่เป็นไรอดทนสู้ๆแต่สังเกตไหมว่าเรือที่เราสร้างมานี่คือแบบแทบจะผ่านทั้งหมดเลยนะ
ก็โหยก็เรือพวกเราสร้างด้วยใจไงมันเลยแข็งแรง
ใช่เฮ้ยนี่ผ่านด่านนี้ไปได้ก็รอดแล้วนี่
เออเฮ้ยรอดแล้วเนี่ย
โอ้โหอะไรมันจะถังพร้าวขนาดนั้น
ทำไมมันเก่งขนาดนี้เนี่ยพวกเราโอ้ยเออเกรงกลัวในความเก่งของตัวเองเหลือเกิน
<laughs> ต่อไปเตรียมตัวลงเหวทุกคน สตีฟสู้ๆวู้ฮู้อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเออจ้าโอ
โอเคตีลังกาไปรอบหนึ่ง
เออ
<laughs> เฮ้ยรอดว่ะโห
เฮ้ยเฮ้ยสภาพสมบูรณ์ด้วยเออ
ความสมบูรณ์นี่คือแบบ90อัพอะทุกคน
เออเริ่มย่อยสลายไปทีละส่วน
ขอบคุณสตีฟที่มาส่งนะ
ขอบคุณมากสตีฟ เฮ้ยเฮ้ยเจ้ากบนายดูข้างหลังดิ
ทำไม
เออฉันต้องได้สมบัติก่อนแค่นี้แหละ
อ้าว โอ้โห นี่หลอกให้ฉันดูข้างหลังโอ้ยเลว
เจ้าโง่ เจ้ากบโง่
โอ้ย อะไรกันนี่แล้วต้องมารอให้สมบัติปิดก่อนถึงจะรับได้โอ้รับสมบัติเลย วู้ฮู้ เราจะมาทำการดัดแปลงเรือของพวกเรานะทุกคนโดยการแบบว่าทำอะไรดีฉลาม
ทำอะไรเหรอก็ใส่ไอพ่นไงฮะ
โอ้โหเหมือนเดิมทุกคลิปเลยนะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ใส่ไอพ่นไงมันจะได้แข็งแรง
โอเคงั้นลองใส่ไอพ่นละกันให้สตีฟบินได้ผมได้ทำการติดไอพ่นไว้ตรงมือแล้วทุกคนทั้งสองข้างส่วนฉลามนี่คือมาติดล้อตรงนี้นะทุกคน นายมาครับเป็นเหรอเนี่ย
ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะขับได้หรือเปล่าแต่ฉันอยากให้มันขับได้นะ
อ่ะแล้วทุกคนไปดูดีกว่าว่าสตีฟในเวอร์ชันดัดแปลงนั้นจะโหดแค่ไหนฉลามในลองบังคับตรงเท้าดูแล้วกันนะเผื่อมันบังคับได้ดูทุกคนว่าตรงเท้าจะบังคับได้หรือเปล่าล้อหมุนปะเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยทุกคนเนี่ย
อ่ะทำไมมันอยู่นี่ไง
นายบังคับไม่เป็นไงฉลาม งั้นฉันกดนี่เลยแล้วกันนะฟรี
เอ้ย
<laughs>
นาซาไปอวกาศกันเถอะ
โอ้สตีฟใช้โหมดนี่ไงโหมดสร้างสรรค์บินได้
อ๋อ
บินโคตรไกลดูดิดูแมพอยู่นู่นนะทุกคนนะไกลๆตรงนู้นนะ
<chuckles> เฮ้ย สตีฟคนแรกที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์ <giggles>
<laughs> ไม่น่าถึงดวงจันทร์น่าถึงสวรรค์มากกว่า
อ้าวแล้วอันนี้พวกเราจะตกไปตายหรือว่าอ้าวตายเลย
เว้ย สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้นี่ก็ปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกนะครับทุกคนขั้นต่ำ35 บาทไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนโอ้ฉลามทำอะไรเนี่ย
ฉันกำลังจะตกแต่งนะ <giggles>
โอ้ยทำไมไอ้นี่ของนายมันเยอะจังเลยเนี่ย
<chuckles> ควรเรียกว่าฉันดวงดีหรือฉันดวงซวยดีก็ไม่รู้อะ <giggles>
<laughs> นายสุ่มได้เหรอเนี่ย
ใช่
โคตรเยอะเลยดูดิดูเก้าอี้ก็เต็มโอ้โหลักษณะเหมือนสตีฟมีรังเคนะมองไกลๆเนี่ย
ใช่ <chuckles>